ชื่อพ่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับ
พ่อสมัย
ครับ อยู่
บ้านอีเลิศ
บ้านอีเลิศตำบล
ตำบลนาซำ
ไม่เป็นไรให้ไม่มองไม่เห็นแล้วครับ เอาอีกทีนึงชื่ออะไรนะครับ
พ่อสมัย
บ้านอยู่ที่ไหนนะครับ
บ้านอีเลิศ
บ้านอีเลิศตำบล
ตำบลนาซำ
อำเภอหล่มเก่านี่เนาะ
ครับ
พ่อเป็นอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะมาใช้สมตังจือนะ
เป็นเบาหวานความดัน ไขมัน
อืม เป็นหลายอย่างเลย
ครับ
เป็นหนักไหมคะ
หนัก
เป็นขนาดหนักขนาดไหนคะ
400เบาหวาน
อืม
400
ความดันล่ะคะ
ความดัน200ครั้งแรก
อืม
แล้วก็มันก็ กินยาโรงพยาบาลอะไรก็หายลงมาลดลงมา
อืม อืม
แล้วก็มากิน ตังจือโสมตังจือ ก็เบาลงมาอีก
อืม
อย่างนี้ก็เบาขึ้นเยอะ
ครับ ก็ใช้ทั้งสองอย่างเลยยาโรงพยาบาลด้วยอันนี้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
อาการ
แต่ ยาไขมันไม่ได้กินแล้วครับ
อ๋อเมื่อก่อนกินยาไขมันตอนนี้หมอสั่งงดยาไขมันแล้ว
ครับ
อ๋อ
แต่เบาหวานมันก็ลดลง
ลดลง
ปกติ
ปกติ
บางทีก็90 94
อืม
ลดลงมา
อืม
ความดันก็120 130
อืม
ความดันก็ปกติ
ครับ อันนี้บริษัทไม่ได้มาจ้างให้พูดนะ
ไม่ได้จ้างครับ
เป็นเรื่องจริงเนาะ
ครับ
ครับ
ก่อนหน้า
ขอ
ผมก็อยากหาย
อืม
<laughs> ผมก็กินยานี่แหละ
ครับ
ก็พูด
ก็ดีขึ้น
ครับ ขอ
กำลังก็แข็งแรง
ครับ
ครับ
ขอ
เรี่ยวแรงมีไหมคะเรี่ยวแรง
มีครับ
ก่อนหน้านั้นนะคะเป็นไง
ไม่มีเลยครับ
เหนื่อย
อืม
ครับ
ไม่อยากได้อยากมีอะไรก็เขาละเหนื่อย
ไม่อยากได้ละ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้อันนั้นขึ้น
อะ
ดีขึ้น
อืม ครับ
เดินไปทางไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าไม่เมีย
ครับ ขอบคุณพ่อมากเลยนะครับ
ครับ
ขอชื่อพ่ออีกทีนะพ่ออยู่ชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่อะไรหมู่อะไรตำบลอะไรครับผม
อยู่บ้านเลขที่1นะพ่อสมัยบ้านเลขที่1หมู่8ตำบลนาซำ อำเภอหล่มเก่า
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ